กลางยก5ครับเหลืออีกนาทีครึ่งเลย ราคาอยู่ที่แดงต่อ 6-1 ครับแดงต่อ 6-1 8 รองครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครชนะแล้วก็ไปดูหลังเกมพร้อมๆกันครับ ราคาเหลือ 4-1 ครับ 4-1 5 รองครับราคาเหลือ 3-1 4 รองครับ 3-1 4 รอง เดี๋ยวมารอดูผลกันนะครับ ดูผลแล้วไปดูหลังเกมไงครับคู่นี้ หมดยกครับ 2-1 3 รอง ไอแดงเขา7-4 ต่อ 2 รองครับไอแดงเขา7-4 ต่อ 2 รองตอนนี้ หมดยกแล้วนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าใครจะชนะครับ กรรมการหยิบใบคะแนน แดงครับเก่งกาจเพชรรุ่งเรืองครับ ไก่ลูกคอกนะครับจากคอกเดียวกันกับตะวันฉายครับคอกเพชรรุ่งเรืองนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังเกมกันครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
ออกแข้งเตะแขนเขาเจ็บครับ
พี่เขาเป็นไงมาดีไหมไฟล์นี้เนี่ย
มาดีอยู่ครับ
อืม
เก่า
ใกล้ๆ
เขาก็ดีผมก็เตะไปเรื่อยๆเตะไปครับ
อืม
เจ็บอยู่
อืม
เกมการชกนี่เราคิดว่าเรา มั่นใจเลยว่าเราชนะยกไหน
ประมาณยกสี่ครับ
ยกสี่ไปยกสี่ใช่ไหมได้เตะลูกนั้นแล้วราคาข้ามเราเลยนะ
เริ่มได้ออกแข้งเริ่ม
อืม
ปกติเดินเดินเตะไม่ค่อยเป็นแต่พอเตะแล้วเริ่มเขาเริ่มมีแรงใจเริ่มเดินเตะเรื่อย
อืม
เขาต่อยด้วยเตะด้วย
ๆครับ
พี่เห็นเกม3-4ยกนี่อึดอัดมากเลยนะใช่ไหม
ครับ
พี่เขาต่อยยากใช่ไหม
ครับเขาเก่า
อืม อืม
ล้มอ่ะโดนเขี่ยขาก็ลูกเก่งเขาอ่ะเออแต่ก็
ครับ ใช่ครับ เตะไปโดนเขาจับ
แล้วแก้ยังไงแล้วเราแก้ยังไงสุดท้ายแก้ต่อยหมัด
ก็ เตะซ้ายต่อยซ้ายครับเดิน
เออ
พอเตะก็รีบดึงขาออกก่อนที่เขาจะจับยกขึ้น
อืมเพราะว่ายกสามเราก็ล้ม
ใช่ครับ
ลงไปเพราะเขาเก่งอ่ะ
โดนลูกนี้บ่อยครับ
ครับ
พิกัด130นี่เป็นไง
ก็ได้ครับต่อยมาสองไฟต์แล้วก็
อืม
ใช้ได้ครับ
อยากเจอใครไหมล่ะ
อยากเจอใครเป็นพิเศษไหม
ยังไม่รู้ครับแล้วแต่หัวหน้าค่ายครับ
อืม อืมเมื่อกี้สัมภาษณ์พี่เขาบอกว่าอยากแก้มือสักไฟต์
ได้
ได้ไหม
ได้ครับ
พิกัดไหน
พิกัดไหนก็ได้ครับแล้วแต่หัวหน้าค่าย
โอเคครับน้อง
ให้หัวหน้าค่ายจัดให้
อืม
โอเคนะครับฝากแฟนติดตามหน่อย
ฝากตามหน่อยวันนี้เชียร์เยอะเลย
ขอบคุณครับที่คอยเชียร์จะตั้งใจต่อยให้ดีขึ้นกว่าเดิม
โอเคครับน้องอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหม
ขอบคุณเทรนเนอร์อะไรในค่ายที่ช่วยซ้อมฟิตซ้อมให้ร่างกายดี ให้ต่อย5 ยกไม่หมดครับ
โอเคครับขอบคุณครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ